สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับชาวบ้านนักเรียนสกลนครแห่ขอเลขเด็ดรูปปั้นแรดฮือฮาเข้าฝันบอกเบอร์ถูกรางวัลได้เงินใช้หนี้นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ห้าแปด นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หมู่บ้านกุดแฮดอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ริมถนนสายคำเพิ่มกุดบากมีชาวบ้านและนักเรียนจำนวนหนึ่งเดินทางมาที่รูปปั้นแรดอันเป็นสัญลักษณ์หมู่บ้านโดยการนำน้ำแดงตลอดจนดอกไม้ธูปเทียนจำนวนหนึ่งเดินทางมาเพื่อ บนบานศาลกล่าวและแก้บนหลังจากที่ประสบผลสำเร็จตามที่หวังไว้เนื่องจากที่ผ่านมามีนักเรียนจากโรงเรียนใกล้เคียงเดินทางมากราบไหว้ขอให้สอบผ่านและขอให้มีโชคลาภและต่อมาตกกลางคืนนอนฝันมีคนไปบอกเลขเด็ดและนำมาบอกผู้ใหญ่ ผู้ปกครองนำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับปรากฏว่าถูกรางวัลจำนวนหนึ่งนะครับขณะที่ส่วนหนึ่งถูกหวยใต้ดินทำให้มีเงินไปสอบและได้ใช้หนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่ข่าวแพร่กระจายออกไปทำให้คนคอหวยตลอดจนนักเรียนจากโรงเรียนหลายแห่งเดินทางมากราบไหว้และขอบนขอให้สอบผ่านในวิชาที่เรียน บางคนสอบติดโรงเรียนดังมีชื่อทำให้ประสบผลสำเร็จตลอดจนคอหวยต่างเดินทางมาเพื่อขอเลขเด็ดโดยการบนบานขอให้ฝัน หากถูกหวยจะนำน้ำแดงและอาหารมาเซ่นไหว้ นายเล็กและพ่อหรือพ่อเล็กนะครับขอส่งนามสกุลชาวบ้านกุนแฮด กล่าวว่าความจริงการสร้างแรดดังกล่าวขึ้นมานานแล้วนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านว่าที่นี่เดิมเคยมีแรดป่า และช้างเสืออาศัยอยู่จำนวนมากเพราะเป็นดินแดนที่ติดกับภูพานแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับถิ่นนี้เป็นที่อยู่อาศัยของ แรดป่าชาวบ้านเรียกว่า ภาษาอีสานนะครับเรียกแรดว่าแฮด หลังสร้างรูปปั้นเสร็จ และอยู่ใกล้กับโรงเรียนเด็กหรือ ผู้ใหญ่บางคนเมื่อเห็นก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนและครูจากหลายแห่ง เมื่อจะไปสอบก็จะพานักเรียนไปไหว้ขอพรภาษาอีสานเรียกว่าครอบนะหมายถึงการบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จทำให้เกิดความมั่นใจและ หลายครั้งสร้างชื่อเสียงกลับมา สมกับความตั้งใจนะครับ ต่อมานะมีข่าวว่าคนถูกหวยมาบนมาขอกับแรด ก็มีการบอกต่อไปนะครับทำให้บางคนที่ชอบซื้อหวยก็มาขอเลขเด็ดซึ่งก็มีคนได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นธรรมดาจนล่าสุดเห็นว่ามีนักเรียนบนเรื่องการสอบและสามารถสอบได้และครอบครัวก็ถูกลอตเตอรี่มีเงินมาใช้หนี้หลายหมื่นบาทข่าวออกไปทำให้ชาวบ้านและนักเรียนที่ต่างๆเดินทางมากราบไหว้จำนวนมากนะครับ ผมบอกว่าเป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละคนห้ามกันไม่ได้ส่วนผมก็ซื้อหวยเหมือนกัน และเล่นไม่มากเอาพอแก้คลายเครียดแล้วก็ซื้อตามที่เขาฝันว่าแรดไปบอกมีเงินไปทำบุญเช่นกัน ส่วนงวดนี้มีชาวบ้านฝันว่าแรดมาบอกเลขสี่สาม สี่ห้า สามห้า นะครับ เท่านั้นก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่ งวดนี้ใกล้วันหวยออกจะมีคนเดินทางมาเสี่ยงโชคกันมาก เชื่อว่าน่าจะให้โชคอีกนะครับนายเล็กกล่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่านะครับ นอกจากยัง พบว่าที่บริเวณวัดสะพานศรีบ้านพานตำบลขมิ้นอำเภอเมืองสกลนคร บริเวณบ้านหนองอ่าหนองน้ำบ้านพานนะครับ ที่มีหลวงพ่อทันใจแช่น้ำนะครับ มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอหวยเช่นกันนะครับ และส่วนมากพบว่าภายในบริเวณวัดมีการปั้นรูป พญานาครอบต้นตาลสูง ขนาด สิบ เมตรนะครับ มีชาวบ้านเดินทางมา กราบเพื่อขอหวยเนื่องจากเชื่อว่าเป็นพญานาคที่ขึ้นมาจากหนองน้ำพานนะครับ ที่ห่างจากวัดประมาณเจ็ดร้อย เมตรมาสิงสถิตอยู่นะครับ เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีชาวบ้านต่างจังหวัดมาบนแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนแปดล้านบาท และมาแก้บนทำให้คอหวยยังเชื่อว่าพญานาค หรือ พระหลวงพ่อทันใจ แช่น้ำจะให้โชคอีกครั้งนะครับ โดยมีชาวบ้านฝันว่ามีพญานาคขึ้นมาบอกว่าขณะนี้มีอายุ เก้าสิบแปด ปีแล้ว ขอให้โชคดี ชาวบ้านจึงบอกเล่ากัน นำไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ส่วนที่บริเวณ ริมน้ำพุนะครับ อำเภอเต่างอยนะครับ ที่เป็นที่ตั้งพญาเต่างอย มีชาวบ้านและคอหวยยังคงนำน้ำแดงและเครื่องเซ่นไหว้มากราบไหว้เช่นเคยนะครับ เพราะเชื่อว่าพญาเต่าจะให้โชคเหมือนกับหนุ่มขับรถส่งขนมปัง มาบนและถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน สามสิบสี่ ล้านนะครับ จนกลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ชาวบ้านฝันได้เลข สี่สี่ห้าห้า เป็นเลขเด็ดจากพญาเต่านะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากการสำรวจแผงลอยหรือผู้จำหน่ายลอตเตอรี่ในจังหวัดสกลนครนะครับ ทราบว่าตัวเลขที่ชาวบ้านหาซื้อมากที่สุดงวดนี้ตรงกับเลขพญาเต่าคือ สี่สี่ และ ห้าห้า ไม่มีจำหน่ายนอกจากนี้มีกลุ่มตัวเลขที่มีเลข แปดเก้า ไม่มีจำหน่าย แม้จะมีบางรายให้ถึงใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ตาม สอบถามทราบว่ามีการมากว้านซื้อเลขดังกล่าวไป หมดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยผู้จำหน่ายลอตเตอรี่รายหนึ่ง กล่าวว่า ตัวเลข หนึ่งแปดเก้า มีคนป่วยรายหนึ่งในหมู่บ้าน แห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองสกลนคร ป่วยแล้วญาติพา พากลับบ้านเพราะอาการไม่ไหวนะครับ เมื่อมาถึงระหว่างญาติระหว่างทางครับ ญาติเห็นท่าไม่ดีถามว่าจะสั่งเสียอะไรไหม และถามอีกว่าหวยงวดนี้เลขอะไร หญิงคนดังกล่าวพูดก่อนสิ้นลมว่า หนึ่งแปดเก้า ทำให้ญาติตลอดจนผู้ทราบข่าว หาซื้อไว้จนหมด ประกอบกับทราบว่าตัวเลขนี้ไปตรงกับ หวยทางภาคเหนือจึงทำให้ตัวเลขดังกล่าวขาดแคลนนะครับ แต่ก็มีคนสอบถามโดย หากหาได้ให้ใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ก็มีนะครับ